ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันสรัสนันท์ อรรณนพพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตเก้าพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะหนึ่งในเครื่องยนต์เศรษฐกิจของประเทศไทยที่ทำรายได้มากที่สุดตัวหนึ่งคือการค้าการส่งออกค่ะมีสัดส่วน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี แต่ปัจจุบันค่ะเครื่องยนต์ตัวนี้กำลังประสบปัญหารอบด้านทั้งจากปัจจัยภายนอกภายในทั้งที่ควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ค่ะอาทิเช่นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ส่งผลต่อสงครามการค้าลามไปถึงสงครามจริงที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ทั่วโลกปัญหาสภาพอากาศที่แปรปรวน ส่งผลให้การผลิตหลายๆภาคอุตสาหกรรมมีปัญหาค่ะหรือจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัวอุปสงค์ที่ลดลงอุปทานที่แพงขึ้นและปัญหาการแข่งขันที่ดุเดือดในทุกๆวันค่ะ ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อรายได้หลักของเศรษฐกิจไทยโดยรวมการส่งออกไทยฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด นี่คือภาพการที่กระทบอย่างทั่วหน้าทั่วโลก ที่รัฐบาล ภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินต้องรับมือและทำทุกวิถีทางที่จะนำพาประเทศไทยให้รอดพ้นจากวิกฤตอันหนักหน่วงนี้ค่ะ ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งความท้าทายที่ดิฉันมองว่าเป็นจุดอ่อนของการส่งออกไทยและสินค้าไทยท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดค่ะคือหนึ่ง แม้สินค้าไทยจะเป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพอยู่แล้วก็ตามนะคะแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากพอสินค้าไทยยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการผลักดันอย่างเป็นรูปธรรมยังขาดการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างจริงจังและอย่างต่อเนื่องค่ะสินค้าสองค่ะสินค้าที่เราเคยเป็น product champion ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่โลกกำลังหมดความนิยม ยกตัวอย่างเช่นค่ะรถยนต์สันดาปหรือ Hard Disk Drive ค่ะและเราก็ไม่สามารถปรับตัวที่จะเป็นฐานผลิตสินค้าใหม่ๆตัวนี้ได้เช่นการรองรับเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือการเปลี่ยนจากการที่เราสามารถผลิต Hard Disk Hard Disk Drive ได้เนี่ยไปเป็น เอส เอส ดี หรือ Solid State Drive เพราะขาดแคลนเทคโนโลยี How to ค่ะที่สำคัญค่ะทรัพยากรมนุษย์ถึงแม้จะทำได้ก็ตามนะคะเราก็ช้าไปหลายก้าวค่ะเพราะว่าหลายๆประเทศได้ยึดเป็นฐานการผลิตสินค้าที่กำลังเติบโตในอนาคตเหล่านี้ไปซะแล้ว สามค่ะสินค้าเกษตรไทยเรามีความโดดเด่นเรายังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะแต่สินค้าที่เราโดดเด่นและเป็นที่ต้องการเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่มีมูลค่าต่ำค่ะยกตัวอย่างเช่นผลไม้ไทยหรือสมุนไพรไทยค่ะดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งพัฒนาคุณภาพเพิ่มมูลค่านำวิวัฒนาการความรู้ต่างๆค่ะเสริมจุดแข็งให้ไวก่อนที่ประเทศอื่นๆจะตามทันค่ะยกตัวอย่างเช่นค่ะ ข้าวไทยเราเคยเป็นดาวรุ่งแต่วันนี้ค่ะเราไม่ได้เป็นที่นิยมอย่างในอดีตเพราะขาดการพัฒนาตัวสินค้าบวกกับประเทศคู่แข่งของเราค่ะพัฒนาคุณภาพของข้าวของเขาอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญค่ะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่าข้าวไทยและในไม่ช้าค่ะสินค้าเกษตรตัวดังของไทยเช่นทุเรียนก็ดีหรือมะม่วงก็ดีเนี่ยค่ะสินค้าเหล่านี้อาจจะพบกับปัญหาเช่นเดียวกับข้าวเราเห็น ทุเรียนมาเลทุเรียนเวียดนามทุเรียนจีนเข้าตลาดกันอย่างคึกคักค่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลควรให้ความสำคัญแล้วก็เพิ่มงบประมาณเพื่อการวิจัยและพัฒนาที่สำคัญค่ะจะต้องสามารถนำองค์ความรู้มาพัฒนาต่อยอดแล้วก็เห็นผลจริงไม่ใช่วิจัยแล้วก็เก็บไว้บนหิ้งอย่างเดียว ท่านประธานคะอย่างไรก็ดีค่ะประเทศไทย เรายังมีอีกหลากหลายโอกาสเรายังมีศักยภาพอีกมากมายที่ดิฉันมองว่าเป็น hidden gem เลยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือเรามีแรงงานสร้างสรรค์ค่ะแรงงานที่มีฝีมือดีมีความปราณีต จากสถิติค่ะประเทศไทยมีข้อมูล มูลค่าการส่งออกสินค้าสร้างสรรค์อยู่ราว สองแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วมูลค่าก็ เพิ่มอย่างก้าวกระโดดในทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ ในอุตสาหกรรมนี้มีการจ้างงานมากกว่า หนึ่งล้านอัตรา และการส่งออกที่เป็นที่ยอมรับคือสินค้าหมวดหมู่งานออกแบบค่ะคิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดในอุตสาหกรรมนี้ โดยงานประเภทการออกแบบค่ะก็หมายถึงงานออกแบบสินค้าออกแบบกราฟิก หรือออกแบบประสบการณ์จากรายงานของ จี ทเวนตี้ Insight ค่ะ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์จะคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกในปี สองพันสามสิบ หรืออีก หก ปีข้างหน้านี้นะคะนับเป็นอุตสาหกรรมชิ้นโบแดงดาวรุ่งตัวใหม่ที่มีขนาดมหึมาและดิฉันก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าประเทศไทยมีความสามารถที่จะทำได้อย่างดีเยี่ยม นี่เป็นที่มาค่ะว่าทำไมพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนำโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินมีความ มุ่งมั่นแล้วก็ที่ตั้งใจที่จะริเริ่มนโยบาย Soft Power อย่างจริงจังเพื่อที่จะเฟ้นหาแล้วก็สนับสนุนทรัพยากรมนุษย์ในหลากหลายสาขาอาชีพเพื่อให้คนไทยมีช่องทางแล้วก็พร้อมที่จะคว้าโอกาสที่กำลังเติบโตมากในขณะนี้ค่ะ อีกหนึ่งความสามารถนะคะที่ดิฉันมองว่าประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้อง ก้าวข้าม นะคะนั่นก็คือปัจจุบันประเทศไทย ขออภัยค่ะ วันนี้นะคะประเทศไทย กำลังประสบปัญหา อย่างยิ่งในการ มีความจำเป็นที่จะต้อง ทำการค้าและ เอฟ ที เอ ค่ะและประเทศไทยจะต้องขยายข้อตกลง เอฟ ที เอ และมีความจำเป็นมากที่สุดที่จะต้องนำทำให้การนำเข้าและการส่งออกมีความ ง่ายดายมากขึ้นค่ะถือเป็นใบเบิกทางอำนวยความสะดวกให้สินค้าไทยสามารถไปไกลขึ้นกว้างขึ้นและได้เปรียบคู่แข่งในตลาดมากขึ้นที่สำคัญค่ะจะต้องลดอุปสรรคต่างๆไม่เพียงแต่จะสร้างการเจริญเติบโตให้กับผู้ส่งออกเท่านั้นแต่ว่าผู้ผลิตต้นน้ำและกลางน้ำรวมไปถึงประชาชนทั่วประเทศก็จะได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยมีความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ อยู่ สิบสี่ ฉบับค่ะกับอีก สิบแปด ประเทศล่าสุดค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ภายใต้รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้ลงนามความตกลงฉบับล่าสุดระหว่างประเทศไทยและประเทศศรีลังกาได้อย่างสำเร็จค่ะและถ้าเป็นไปตามแผนค่ะกระทรวงพาณิชย์มีเป้าที่จะลงนามความตกลงการค้าเสรีกับอีกหลายคู่ค้าเช่นสหภาพยุโรปภูฏานเกาหลีใต้และอาเซียนแคนาดาค่ะ ประเทศไทยก็ยังจะสามารถลงนาม เอฟ ที เอ กับสมาคมการค้าเสรียุโรปหรือ อี เอฟ ที เอ ที่ประกอบไปด้วยประเทศสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ไอซ์แลนด์และลิกเทนสไตน์ได้อีกด้วย ทั้งนี้ค่ะการทูตพาณิชย์เชิงรุกคือกุญแจสำคัญในการช่วงชิงพื้นที่ท่ามกลางตลาดโลกที่ซบเซาค่ะโดยนโยบายการทูตเชิงรุกตั้งเป้าไว้สามกลุ่มใหญ่หลักๆค่ะกลุ่มแรกคือคู่ค้ารายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นเยอรมันหรือฝรั่งเศส กลุ่มนี้ค่ะประเทศไทยจะต้องรักษาระดับการค้าขายและจำเป็นที่จะต้องต่อยอดให้ได้ดีขึ้นสองค่ะคือคู่ค้าที่มีศักยภาพคือประเทศอินเดียหรือจะเป็นประเทศ ยู เอ อี หรือประเทศเกาหลีใต้เราจะต้องเพิ่มความสัมพันธ์เปิดพื้นที่ในการเจรจาข้อแลกเปลี่ยนให้แน่นแฟ้นมากขึ้นสามค่ะคือกลุ่มคู่ค้าตลาดใหม่เช่นซาอุดิอาระเบียหรือเซาท์แอฟริกาที่ไทยต้องเร่งเจรจาเพราะเป็นตลาดที่มีโอกาสสำหรับสินค้าไทยค่ะ นอกจากตลาดเหล่านี้รัฐบาลต้องให้ความสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ชายแดนกับเพื่อนบ้านได้แก่กัมพูชาลาวและมาเลเซียค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตต่อการค้าระหว่างประเทศดังนี้ค่ะ แม้การค้าเสรีแบบทวิภาคีจะสามารถเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศไทยได้ในระยะยาวแต่ดิฉันก็มองว่ามีความท้าทายเช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือการแข่งขันกันเองระหว่างประเทศไทยและประเทศกลุ่มอาเซียนจะนำไปสู่การแข่งขันการผลิตซ้ำซ้อนที่จะทำให้เพิ่มความขัดแย้งและก็ต้นทุนสูงค่ะ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือการเปิดเสรีการค้าและลดกำแพงภาษีไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดกระบวนการการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้ดังนั้นในอนาคตประเทศไทยและกลุ่มอาเซียนจะเกิดการแข่งขันในการส่งออกแล้วก็ละเลยการถ่ายทอดเทคโนโลยีค่ะฉะนั้นดิฉันคิดว่าในอนาคตอันใกล้ เราควรมีการจัดเตรียมงบประมาณสำหรับการทูตเชิงรุกเพื่อสร้างความร่วมมือสำหรับการค้าและการถ่ายทอดเทคโนโลยีร่วมกันค่ะ เพื่อยกระดับการแข่งขันความสามารถในการแข่งขันของภูมิภาคเราในฐานะตลาดร่วมโดยประเทศไทยควรเป็นผู้นำอาเซียนในการร่วมมือต่อรองเพื่อดึงดูดเงินทุนของเทคโนโลยีจากประเทศพัฒนาอื่นๆนอกภูมิภาคค่ะ โดยไทยและอาเซียนจะเจรจาตกลงกันที่จะผลิตสินค้าที่แตกต่างกัน หรือเรียกว่า agree specialization นะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้เราผลิตทับซ้อนกันแล้วก็ลดต้นทุนเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกๆฝ่ายดังนั้นค่ะต่อพรบ ร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอเห็นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะขอชี้แจงครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นะครับก็ได้รับฟังท่านสมาชิกมาทั้งวัน